30 ข้อคิดจากหนังสือ Essentialism The Disciplined Pursuit of Less จงทิ้งสิ่งที่ดีเพื่อสิ่งที่ดีที่สุด สวัสดีค่ะ คลิปนี้เราจะมาสรุปแก่นความคิดที่ทรงพลังจากหนังสือ Essentialism The Disciplined Pursuit of Less ของ Greg McKeown ซึ่งเป็นปรัชญาที่จะเปลี่ยนวิธีที่คุณใช้เวลา พลังงาน และการตัดสินใจในชีวิตไปอย่างสิ้นเชิงค่ะ ในโลกที่เต็มไปด้วยความเร่งรีบและโอกาสมากมาย เรามักตกหลุมพรางของการทำทุกอย่างให้ได้มากที่สุด หรือ non-essentialism ซึ่งทำให้เรารู้สึกว่ายุ่งอยู่ตลอดเวลา แต่กลับไม่ได้สร้างผลลัพธ์ที่มีความหมายอะไรเลยค่ะ แมคคิเวนนำเสนอแนวคิดที่ตรงกันข้ามคือ essentialism ซึ่งเป็นระเบียบวินัยในการเลือกทำเฉพาะสิ่งที่สำคัญที่สุด และปฏิเสธสิ่งอื่น ๆ ที่ถึงแม้จะดี แต่ก็ไม่ได้ดีที่สุดสำหรับเป้าหมายของเราค่ะ การเป็น essentialist ไม่ใช่เรื่องของการจัดการเวลา แต่เป็นการจัดการพลังงานและชีวิต เพื่อให้คุณสามารถทุ่มเทให้กับสิ่งที่สร้างผลลัพธ์ที่โดดเด่นอย่างแท้จริงค่ะ นี่คือ 30 ข้อคิดสำคัญที่ลึกซึ้งและนำไปปฏิบัติได้จริง เพื่อช่วยให้คุณหยุดวงจรชีวิตที่ยุ่งเหยิง และมุ่งสู่ชีวิตที่มีคุณค่าอย่างแท้จริงค่ะ ส่วนที่ 1 หลักการพื้นฐานของ Essentialism ข้อคิดที่ 1 Essentialism คือการตัดสินใจอย่างมีวินัย ว่าอะไรคือสิ่งที่สำคัญที่สุด และปฏิเสธสิ่งอื่น ๆ แก่นของ Essentialism คือการยอมรับความจริงที่ว่า คุณไม่สามารถทำทุกอย่างได้ และเมื่อคุณพยายามทำทุกอย่าง ผลลัพธ์ที่ได้มักจะกระจายและไม่มีคุณภาพค่ะ การเป็น Essentialist คือการเลือกทำน้อยลง แต่ทำให้ดีขึ้น เพื่อให้เกิดผลลัพธ์ที่โดดเด่นในสิ่งที่สำคัญอย่างแท้จริงค่ะ ข้อคิดที่ 2 Non-essentialist พยายามพูดใช่กับทุกโอกาส แต่ essentialist ใช้หลักใช่ที่ชัดเจนหรือไม่เลย คนส่วนใหญ่มักตอบรับงานหรือโอกาสต่างๆ ด้วยคำว่า ใช่ โดยอัตโนมัติ เพราะกลัวการพลาดโอกาสหรือ FOMO ในขณะที่ essentialist จะใช้คำถามที่เข้มงวดในการกลั่นกรองว่า นี่คือสิ่งที่ฉันสามารถทำได้อย่างโดดเด่นหรือไม่ ถ้าคำตอบไม่ใช่ ใช่ที่ชัดเจน ก็คือไม่ค่ะ ข้อคิดที่ 3 การ trade off ไม่ใช่เรื่องน่ากลัว แต่เป็นทางเลือกที่ชัดเจน Non-essentialist เชื่อว่า ฉันสามารถมีทุกอย่างได้ แต่ essentialist ยอมรับว่าเราต้องมีการ trade off เสมอ การเลือกทำสิ่งหนึ่ง หมายถึงการเลือกที่จะไม่ทำอีกสิ่งหนึ่ง จงเปลี่ยนมุมมองว่าการเลือกคือการลงทุนในผลลัพธ์ที่ยิ่งใหญ่กว่า ข้อคิดที่ 4 พลังงานของเรามีจำกัด จงใช้มันอย่างเข้มข้นที่สุด เราทุกคนมีพลังงานจำกัด การกระจายพลังงานไปกับกิจกรรมมากมายจะทำให้ผลลัพธ์เฉลี่ยลง การรวมพลังงานทั้งหมดไปที่เป้าหมายที่สำคัญเพียงไม่กี่อย่าง จะทำให้เกิดแรงกระแทกที่ทรงพลัง และความสำเร็จที่เหนือกว่าค่ะ ข้อคิดที่ 5 Essentialism ไม่ใช่การจัดการเวลา แต่เป็นการจัดการกับทางเลือก เราทุกคนมีเวลา 24 ชั่วโมงเท่ากัน แต่ความแตกต่างอยู่ที่เราเลือกที่จะใช้เวลานั้นกับอะไร Essentialism สอนให้เราเป็นผู้เลือกชีวิตของเราอย่างมีสติ ไม่ใช่ปล่อยให้คนอื่น หรือสถานการณ์มาเลือกให้เราค่ะ ข้อคิดที่ 6 จงอย่าให้คนอื่นเป็นคนจัดลำดับความสำคัญในชีวิตของคุณ ถ้าคุณไม่กำหนดลำดับความสำคัญของคุณเอง คนอื่นจะกำหนดให้คุณเสมอ โดยลำดับความสำคัญนั้นมักจะสอดคล้องกับความต้องการของพวกเขา ไม่ใช่ของคุณค่ะ การเป็น Essentialist คือการเรียกคืนอำนาจการตัดสินใจของคุณกลับคืนมา ข้อคิดที่ 7 จงเปลี่ยนจากจำเป็นต้องทำเป็นฉันเลือกที่จะทำ เปลี่ยนภาษาที่คุณใช้เพื่อสะท้อนถึงการเป็นผู้มีอำนาจในการตัดสินใจ เมื่อคุณรู้สึกว่าถูกบังคับให้ทำอะไรบางอย่าง จงระบุว่า ฉันเลือกที่จะทำสิ่งนี้ เพราะมันนำไปสู่เป้าหมายที่สำคัญของฉัน การเปลี่ยนภาษาคือการเปลี่ยนทัศนคติค่ะ ส่วนที่ 2 3 ขั้นตอนสำคัญสู่ Essentialism A สำรวจ คือการแยกแยะสิ่งที่สำคัญออกไป ข้อคิดที่ 8 เวลาว่างคือสิ่งจำเป็นสำหรับการคิดอย่าง Essentialist Essentialist ต้องจัดสรรเวลาว่างให้ตัวเองเพื่อคิด ไตร่ตรอง และแยกแยะว่าอะไรคือสิ่งที่สำคัญจริง ๆ การมีตารางแน่นเอียดไม่เปิดโอกาสให้เกิดการคิดที่ชัดเจนและสร้างสรรค์ ข้อคิดที่ 9 จงใช้สมุดบันทึกหรือ journaling เพื่อกรองข้อมูลและความคิด การเขียนบันทึกประจำวันไม่ใช่แค่การระบาย แต่คือการคัดกรองข้อมูลและความคิดในหัวออกมาเพื่อให้เห็นภาพรวมอย่างเป็นรูปธรรม การเขียนจะช่วยให้คุณแยกแยะเสียงรบกวนออกจากแก่นสารที่สำคัญได้ค่ะ ข้อคิดที่ 11 นอนหลับให้เพียงพอ คือตัวช่วยด้าน productivity ที่ดีที่สุด การพักผ่อนไม่ใช่ความหรูหรา แต่เป็นความจำเป็นทางชีววิทยา การนอนหลับที่ดีช่วยให้สมองของคุณทำงานได้อย่างมีประสิทธิภาพในการประมวลผลและการตัดสินใจว่า อะไรคือสิ่งที่สำคัญที่สุด ข้อคิดที่ 12 จงกำหนดเกณฑ์การตัดสินใจที่ชัดเจน ก่อนที่จะมีโอกาสใหม่เข้ามา จงตั้งเกณฑ์ที่เข้มงวดไว้ล่วงหน้า เช่น ฉันจะรับงานที่ทำรายได้ 10 เท่าของงานอื่นเท่านั้น หรือฉันจะเข้าร่วมกิจกรรมที่ส่งเสริมเป้าหมายระยะยาวของฉันเท่านั้น เกณฑ์ที่ชัดเจนช่วยให้การปฏิเสธง่ายขึ้นค่ะ ข้อคิดที่ 13 90% Rule ถ้ามันไม่ได้คะแนน 90%ขึ้นไป จงตัดทิ้ง เมื่อต้องประเมินโอกาสหรือสิ่งที่จะทำ จงให้คะแนนความสำคัญจาก 1 ถึง 100 ถ้ามันไม่ถึง 90%นั่นแปลว่ามันไม่สำคัญพอที่จะทุ่มเทพลังงานให้ จงตัดทิ้งเพื่อเปิดทางให้กับ 10%ที่เหลือที่สำคัญอย่างแท้จริงค่ะ B กำจัด คือศิลปะแห่งการปฏิเสธอย่างมีมารยาท
ข้อคิดที่ 13 การปฏิเสธ saying no ไม่ใช่การต่อสู้ แต่เป็นการปกป้องเวลาของคุณ คนส่วนใหญ่กลัวที่จะพูดไม่ เพราะกลัวทำลายความสัมพันธ์ แต่ Essentialist ตระหนักว่าการพูดไม่อย่างสุภาพและมั่นคง คือการสร้างความเคารพให้กับเวลาและขอบเขตของคุณ ข้อคิดที่ 14 ปฏิเสธด้วยการใช้ภาษาว่า ฉันเกรงว่าจะไม่สามารถช่วยได้ในเวลานี้ การปฏิเสธอย่างอ่อนโยนแต่ชัดเจน โดยไม่ต้องให้เหตุผลยืดยาว หรือการแนะนำคนอื่นที่เหมาะสมกว่า referral จะช่วยรักษาสัมพันธภาพไว้ได้ การปฏิเสธที่ชัดเจนดีกว่าการตอบรับที่คลุมเครือ ข้อคิดที่ 15 จงกำจัดความรับผิดชอบที่ไม่ใช่ของคุณออกไป Non-essentialist มักรับความรับผิดชอบของคนอื่นมาโดยไม่ตั้งใจ เพราะความรู้สึกผิด Essentialist จะเรียนรู้ที่จะปล่อยให้คนอื่นแบกรับผลลัพธ์ของการตัดสินใจของพวกเขาเอง ข้อคิดที่ 16 การตัดโครงการในอนาคตที่ไม่สำคัญออกไป เราทุกคนมีรายการสิ่งที่อยากทำในอนาคตที่ไม่มีวันได้ทำ Someday List จงทบทวนรายการนั้นอย่างจริงจัง และตัดทิ้งสิ่งที่คุณรู้แน่ว่า คุณจะไม่มีวันทุ่มเทให้กับมัน ข้อคิดที่ 17 งบประมาณศูนย์สำหรับเวลา จงปฏิบัติต่อเวลาของคุณเหมือนงบประมาณทางการเงิน ที่ต้องเริ่มต้นจากศูนย์ทุกสัปดาห์ คุณต้องจัดสรรเวลาให้กับสิ่งที่สำคัญจริง ๆ ก่อน แล้วจึงให้เวลาที่เหลือแก่สิ่งอื่น ๆ ข้อคิดที่ 18 เชิง ลงมือทำ การทำให้สิ่งที่สำคัญเป็นเรื่องง่าย ข้อคิดที่ 19 จงสร้างกันชนหรือ buffer เสมอในการทำงาน Non-essentialist มักประเมินเวลาต่ำเกินไป และทำทุกอย่างในนาทีสุดท้าย Essentialist จะเผื่อกันชน เช่น เผื่อเวลาเพิ่ม 50%สำหรับงานทุกอย่าง เพื่อให้มีพื้นที่ว่างในการรับมือกับสิ่งที่ไม่ได้คาดคิด ข้อคิดที่ 20 ความก้าวหน้าทีละน้อยมีพลังมหาศาล อย่ารอคอยการเปลี่ยนแปลงครั้งใหญ่ จงโฟกัสไปที่ชัยชนะเล็กๆ น้อยๆ ที่ต่อเนื่องในแต่ละวัน การสร้างโมเมนตัมเล็กๆ น้อยๆ จะนำไปสู่ผลลัพธ์ที่ยิ่งใหญ่ในระยะยาว ข้อคิดที่ 21 จงสร้างกิจวัตร routine ที่ช่วยให้สิ่งสำคัญเป็นไปโดยอัตโนมัติ เมื่อสิ่งที่คุณให้ความสำคัญ เช่น การออกกำลังกาย การทำงานที่ต้องใช้ความคิด ถูกบรรจุอยู่ในกิจวัตรประจำวันแล้ว มันจะกลายเป็นการกระทำที่ต้องใช้ความพยายามในการตัดสินใจน้อยลง ทำให้คุณมีพลังสมองเหลือสำหรับงานที่ซับซ้อน ข้อคิดที่ 22 การลงทุนในอนาคต ฝึกฝนทักษะที่ช่วยให้งานง่ายขึ้น Essentialist มองไปข้างหน้าและลงทุนในเครื่องมือหรือทักษะที่จะทำให้งานในอนาคตง่ายขึ้น และมีประสิทธิภาพมากขึ้น การลงทุนเล็กน้อยในวันนี้จะช่วยประหยัดเวลาจำนวนมากในภายภาคหน้า ข้อคิดที่ 23 จงใช้โฟกัส เป็นเครื่องมือในการทำงาน เมื่อเริ่มทำงานที่สำคัญ จงปิดสิ่งรบกวนทั้งหมด โทรศัพท์ อีเมล การแจ้งเตือน และทุ่มเทสมาธิทั้งหมดไปที่งานนั้น จนกว่าจะเสร็จสิ้น การทำงานแบบจดจ่อ หรือ Deep Work คือกุญแจสำคัญสู่ผลลัพธ์ที่โดดเด่น ข้อคิดที่ 24 จงสร้างเกราะป้องกัน Protect the asset ทรัพย์สินที่มีค่าที่สุดของคุณคือตัวคุณเอง ร่างกายและจิตใจ จึงจัดลำดับความสำคัญให้กับการดูแลสุขภาพ การพักผ่อนและการเติมพลังเป็นอันดับแรก เพราะหากทรัพย์สินหลักพัง สิ่งสำคัญอื่นๆ ก็ทำไม่ได้ ข้อคิดที่ 25 การเป็น Essentialist ต้องอาศัยความกล้าหาญ courage การปฏิเสธคำขอจากเจ้านายเพื่อนร่วมงานหรือคนในครอบครัว ต้องใช้ความกล้าหาญ แต่ความกล้าหาญนี้คือสิ่งที่จำเป็นในการรักษาวิถีชีวิตที่คุณเลือก และให้ความสำคัญ ข้อคิดที่ 26 โดนผูกติดกับผลลัพธ์ แต่ผูกติดกับการทำตามแผน Essentialism สอนให้เราวางแผนอย่างรอบคอบ และลงมือทำอย่างมีวินัย แต่ก็ต้องรู้จักปล่อยวางความยึดติดกับผลลัพธ์ที่ควบคุมไม่ได้ จงภูมิใจในความพยายามที่สอดคล้องกับคุณค่าของคุณ ข้อคิดที่ 27 การตั้งคำถามอยู่เสมอ ฉันกำลังทุ่มเทพลังงานไปถูกที่แล้วหรือยัง Essentialist ต้องเป็นคนขี้สงสัยในตัวเองอยู่เสมอ และถามคำถามนี้เป็นประจำ เพื่อให้มั่นใจว่า พวกเขากำลังใช้ชีวิตและทำงานตามวัตถุประสงค์หลักที่แท้จริงของตัวเอง ข้อคิดที่ 28 ให้ความสำคัญกับความพยายามที่นำไปสู่ความก้าวหน้า การทำอะไรมากมายไม่ได้เท่ากับการก้าวหน้า จงประเมินกิจกรรมของคุณจากคำถามว่า กิจกรรมนี้ทำให้ฉันเข้าใกล้เป้าหมายที่สำคัญที่สุดของฉันหรือไม่ ถ้าไม่ก็ให้ตัดทิ้งไป ข้อคิดที่ 29 การมีวิสัยทัศน์ที่ชัดเจน คือจุดเริ่มต้นของการคัดกรอง คุณจะไม่สามารถตัดสินใจได้ว่า อะไรคือสิ่งที่สำคัญจริง ๆ หากคุณไม่มีวิสัยทัศน์หรือเป้าหมายที่ชัดเจนว่า คุณต้องการให้ชีวิตของคุณเป็นอย่างไร Essentialism จึงเริ่มต้นด้วยความชัดเจน ข้อคิดที่ 30 ความผิดพลาดเป็นเรื่องธรรมดา จงเรียนรู้และปรับปรุง การเดินทางสู่ Essentialism ไม่สมบูรณ์แบบเสมอไป เมื่อคุณทำผิดพลาด หรือกลับไปทำสิ่งที่ไม่สำคัญ จงยอมรับมัน เรียนรู้จากมัน และเริ่มต้นใหม่ในทันที อย่าปล่อยให้ความผิดพลาดเล็กน้อยทำให้คุณล้มเลิกทั้งระบบ ข้อคิดที่ 30 Essentialism คือการเดินทางตลอดชีวิต ไม่ใช่จุดหมายปลายทาง การเป็น Essentialist คือการฝึกฝนอย่างต่อเนื่องในการเลือก คัดกรอง และปฏิบัติในทุกๆวัน มันเป็นวิถีชีวิตที่จะทำให้คุณมีความสุข มีผลงานที่โดดเด่น และมีความรู้สึกว่าชีวิตมีความหมายอย่างแท้จริงค่ะ ถ้าชีวิตของคุณในตอนนี้เต็มไปด้วยความยุ่งเหยิง ความเครียด และความรู้สึกว่าถูกฉุดรั้งด้วยสิ่งดีๆ มากมายที่ไม่ได้ดีที่สุด Essentialism คือทางออกที่คุณกำลังมองหาค่ะ การเลือกที่จะทำน้อยลงไม่ใช่ความขี้เกียจ แต่เป็นความฉลาดและระเบียบวินัย ที่จะช่วยให้คุณทุ่มเทพลังงานไปที่สิ่งที่สำคัญที่สุดเพียงแค่ไม่กี่อย่าง เพื่อให้เกิดผลลัพธ์ที่ยิ่งใหญ่ที่สุด จงกล้าที่จะปฏิเสธสิ่งดีๆ เพื่อเปิดพื้นที่ให้แก่สิ่งที่ดีที่สุดในชีวิตของคุณนะคะ คุณจะเลือกปฏิเสธสิ่งที่ไม่จำเป็นอะไรในวันนี้ เพื่อให้คุณได้ทุ่มเทพลังงานให้กับเป้าหมายที่สำคัญที่สุดของคุณคะ